การพูดกับตัวเองเป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างมหาศาล สิ่งที่เราพูดกับตัวเองในแต่ละวันมีผลกระทบโดยตรงต่ออารมณ์ และการกระทำของเรา หากเราพูดกับตัวเองในทางบวกและส่งเสริม เราจะเริ่มรู้สึกมั่นใจ และมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า ในทางกลับกันหากเราพูดกับตัวเองในทางลบ เราจะรู้สึกท้อแท้ และยากที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ วิธีการพูดกับตัวเองให้มีพลังเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่สร้างสรรค์ แทนที่จะบอกตัวเองว่าทำไม่ได้หรือไม่มีทาง ลองถามตัวเองว่าจะทำอย่างไรให้ทำได้ หรือถ้าฉันลองอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้น การถามคำถามเหล่านี้ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เราเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง คำพูดที่เราเลือกใช้กับตัวเอง มีพลังในการสร้างความเชื่อ หากเราพูดว่าฉันสามารถทำได้ หรือฉันจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการลงมือทำ อีกวิธีหนึ่งในการพูดกับตัวเอง ให้มีพลังคือการใช้คำพูดที่มีความรักและความเมตตาต่อตัวเอง แทนที่จะดุด่าตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ให้เราพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ฉันสามารถเรียนรู้จากมันได้ การให้กำลังใจตัวเองแบบนี้ จะช่วยให้เรากลับมายืนขึ้นได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้คำพูดที่สร้างภาพในจินตนาการ เช่นฉันเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ หรือฉันเห็นเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยโอกาส การเห็นภาพเหล่านี้ในใจจะช่วยเพิ่มพลังให้กับความพยายามของเรา การพูดกับตัวเองในลักษณะนี้ จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และทัศนคติของเรา หากเราพูดกับตัวเองในเชิงบวก และเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และมุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่การพูดกับตัวเองที่มีพลังไม่ได้หมายถึงการหลอกลวงตัวเอง มันหมายถึงการสร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพที่เรามี การยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะเติบโตและพัฒนา สุดท้ายการพูดกับตัวเองอย่างมีพลังจะไม่เพียงแค่ช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แต่ยังทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้อย่างมีสติ และความตั้งใจ เมื่อเราพูดกับตัวเองในทางที่ดี เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป และในที่สุดเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราดีขึ้นทุกวัน การพูดกับตัวเองที่มีพลังไม่ใช่แค่การพูดคำบวกในช่วงเวลาที่ดี แต่คือการพูดกับตัวเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทาย เมื่อเราประสบกับความยากลำบากหรือความผิดพลาด สิ่งที่เราพูดกับตัวเองในขณะนั้นจะส่งผลต่อการฟื้นตัว และการเดินต่อไปข้างหน้า แทนที่จะบอกตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้ หรือฉันไม่เก่งพอ เราควรเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้น เป็นฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว หรือฉันจะทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า การฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวกในทุกสถานการณ์ จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดจากการมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ การยอมรับตัวเองในทุกสภาพการ จะช่วยให้เรามีความสุขกับการเดินทางในชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีหรือไม่ดี การพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา และการยอมรับในความเป็นมนุษย์ จะช่วยให้เรามีความสุข และสงบใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้การพูดกับตัวเอง เพื่อกระตุ้นการกระทำ เช่นการบอกตัวเองว่า ฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือวันนี้เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนา การใช้คำพูดแบบนี้ จะทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยทัศนคติที่พร้อมรับการท้าทาย และยังช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้ดีที่สุดทุกวัน สิ่งสำคัญคือการพูดกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คำพูดเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของนิสัย และแนวคิดในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเริ่มพูดกับตัวเองในทางบวกทุกวัน ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นจากภายใน และเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นชีวิตที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พลังในการต่อสู้กับอุปสรรค และการมองโลกในแง่บวก การพูดกับตัวเองเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลง และมันจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความหวัง การพูดกับตัวเองในเชิงบวกไม่เพียงแค่ส่งผลต่อทัศนคติ แต่ยังมีผลต่อสุขภาพจิต และร่างกายของเราอีกด้วย เมื่อเราพูดกับตัวเองในเชิงบวก มันจะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้เรามีความสุข และรู้สึกสงบในใจมากขึ้น การพูดกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เนื่องจากอารมณ์และความคิดที่ดีสามารถมีผลดีต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ เราสามารถสร้างนิสัยการพูดที่ดีให้กับตัวเอง โดยการเริ่มต้นจากการใช้คำพูดที่เติมเต็ม และสร้างแรงบันดาลใจ คำพูดเช่น ฉันมีคุณค่า หรือฉันเป็นคนที่มีความสามารถ จะช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง เราจะไม่กลัวที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ และมองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโต การพูดกับตัวเองในแง่ดีทุกวันจะกลายเป็นพื้นฐานในการทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มันช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคที่ขวางทาง และไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และเมื่อเรามีวิธีคิดที่ดี และพูดกับตัวเองในทางที่สร้างสรรค์ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ความคิดที่บวกทำให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง และรับโอกาสใหม่ๆ การพูดกับตัวเองอย่างมีพลังยังช่วยให้เราสามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น และมั่นใจว่าเราสามารถไปถึงมันได้ แทนที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนคำถามเป็น ฉันจะทำอย่างไรให้ทำได้ การตั้งคำถามเชิงบวกจะช่วยให้เรามองหาทางออก และสร้างวิธีการที่ดีในการบรรลุเป้าหมาย ในทุกๆวันเมื่อเราพูดกับตัวเองในเชิงบวก และเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้เราพัฒนาความสามารถ และทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริง เมื่อเรามีความคิดที่ดี และพูดกับตัวเองในทางที่ส่งเสริม ชีวิตจะเริ่มพลิกไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในทุกๆด้านของชีวิต ทั้งการงานความสัมพันธ์และสุขภาพ การพูดกับตัวเองเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่ช่วยให้เราเติบโต ขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเดิมทุกๆวัน การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังช่วยสร้างความมุ่งมั่น และความตั้งใจในการทำงานหรือเป้าหมายที่เราอยากบรรลุ เมื่อเราใช้คำพูดที่ส่งเสริมตัวเองเช่น ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ หรือทุกความพยายามของฉันจะมีผล มันจะช่วยให้เรารู้สึกมีแรงจูงใจในการทำงาน และไม่ยอมแพ้เมื่อพบอุปสรรค การใช้คำพูดที่เชื่อมโยงกับความสำเร็จจะช่วยให้เรามีทัศนคติที่มุ่งมั่น และเดินหน้าไปตามเป้าหมายอย่างมั่นคง นอกจากนี้การพูดกับตัวเอง ยังช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นในการรับมือกับความผิดพลาด แทนที่จะโทษตัวเองหรือเสียใจเราควรพูดกับตัวเองว่า ผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การยอมรับความผิดพลาด และมองมันเป็นโอกาสในการเติบโต จะทำให้เรามีความมั่นใจในการแก้ไขข้อผิดพลาด และก้าวต่อไป การพูดกับตัวเองแบบนี้ ช่วยให้เราสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วขึ้น และทำให้เราไม่หลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไป สิ่งที่สำคัญในการพูดกับตัวเองคือการรักษาความจริงใจ การพูดในเชิงบวกไม่ควรเป็นการหลอกตัวเอง แต่เป็นการส่งเสริมความคิดที่แท้จริง ให้ความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราทำคือการพัฒนา และเติบโตไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นในด้านการทำงานความสัมพันธ์หรือสุขภาพ การพูดกับตัวเองด้วยความจริงใจจะช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้น และสามารถใช้พลังที่เรามีเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ การสร้างคำพูดที่ดีต่อใจตัวเองทุกวัน จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม มันไม่เพียงแค่ช่วยพัฒนาความคิดของเรา แต่ยังเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เรามองโลก เมื่อเราพูดกับตัวเองในทางที่บวก และสนับสนุนตัวเอง เราจะสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ และบรรลุเป้าหมายที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการพูดกับตัวเองอย่างมีพลัง สามารถพลิกชีวิตของเราได้จากภายในออกไปสู่ภายนอก ให้เราเป็นคนที่มีพลัง และเต็มไปด้วยความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับชีวิต การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยให้เราเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เมื่อเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือความเครียด การพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่เติมเต็มและเป็นกำลังใจ จะช่วยให้เราผ่อนคลาย และมองปัญหานั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ การให้กำลังใจตัวเองในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เช่น ฉันจะผ่านมันไปได้ หรือฉันเข้มแข็งพอที่จะจัดการกับมัน จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แทนที่จะจมอยู่กับความเครียดหรือติดอยู่กับความล้มเหลว คำพูดบวกจะช่วยให้เรากลับมายืนหยัดได้เร็วขึ้น และมุ่งไปข้างหน้า การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังช่วยเสริมสร้างความรู้สึกของความสำเร็จ เมื่อเราเริ่มตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ และบอกกับตัวเองว่า ฉันจะทำมันให้สำเร็จ มันจะกระตุ้นให้เราลงมือทำมากขึ้น และเมื่อเราบรรลุเป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ ก็จะสร้างแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น การตั้งเป้าหมายและการพูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถทำมันได้ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการพูดกับตัวเองอย่างจริงใจ และเป็นกำลังใจ แม้ในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าอุปสรรคหรือความยากลำบากยังคงมีอยู่ แต่คำพูดในเชิงบวกจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไม่ยอมแพ้ และเดินหน้าไปตามเส้นทางของเราอย่างมั่นคง การพูดกับตัวเองที่สร้างสรรค์ และมีพลังจะช่วยเสริมสร้างการมองโลกในแง่ดี ทำให้เราไม่จมอยู่กับความล้มเหลว หรืออุปสรรค แต่กลับมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ การมองชีวิตในแง่บวก และพูดกับตัวเองในเชิงสร้างสรรค์ จะทำให้เรามีพลังในการพัฒนาตัวเอง และเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน การพูดกับตัวเองแบบนี้ จะไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงทัศนคติของเรา แต่ยังส่งผลดีต่อทุกๆด้านของชีวิต ทั้งการงานความสัมพันธ์ และการพัฒนาตนเอง การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังช่วยในการเพิ่มพูนความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเราบอกกับตัวเองว่า ฉันคิดออกแน่นอน หรือฉันสามารถหาทางออกได้ เราจะเริ่มมีความคิดใหม่ๆ และมองหาวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลาย การพูดในเชิงบวกกระตุ้นให้เรามีจินตนาการ และเปิดโอกาสให้ตัวเองคิดนอกกรอบ มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอเพียงแค่เรามองในมุมที่แตกต่างออกไป การพูดกับตัวเองในแบบนี้ จะทำให้เราไม่กลัวการทดลองและความผิดพลาด เราจะกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ และมองว่าแต่ละประสบการณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองสามารถเติบโตจากการลองผิดลองถูกได้ เราจะเริ่มมีความมั่นใจในการตัดสินใจ และการกระทำมากขึ้น นอกจากนี้การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยสร้างความมั่นคงในจิตใจ การให้กำลังใจตัวเองในยามที่รู้สึกท้อแท้ เช่น ฉันทำได้แม้จะยากแค่ไหน หรือฉันกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเดินต่อไป และไม่ยอมแพ้ เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และสามารถมองเห็นความสำเร็จในอนาคต การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น มันจะช่วยให้เรามีความรักและเคารพตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาความสุขภายใน เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เราจะไม่ยอมให้ความคิดเห็นของผู้อื่น หรือสิ่งแวดล้อมมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะสามารถทำสิ่งที่เรารัก และตั้งใจให้สำเร็จ สุดท้ายการพูดกับตัวเองในทางบวกจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสมดุล เราจะรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ทำ และเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรการพูดกับตัวเองในเชิงบวกจะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีขึ้น และมีพลังในการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นใจ และเต็มไปด้วยความหวัง การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้อื่น เมื่อเรามีความคิดบวก และพูดกับตัวเองในทางที่ดี เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง และในผู้อื่นมากขึ้น เราจะไม่ค่อยตัดสินหรือตำหนิคนอื่น แต่จะมองหาด้านดีในทุกๆ คน เมื่อเรารู้สึกดีและมั่นใจในตัวเอง เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ และเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตา การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยให้เราสามารถรับมือกับความเครียด และความกดดันได้ดีขึ้น การพูดในเชิงสร้างสรรค์ เช่น ฉันสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ หรือทุกอย่างจะดีขึ้น จะช่วยลดความเครียด และทำให้เราสามารถมองปัญหาที่เกิดขึ้นในแง่บวก เมื่อเรามีการพูดกับตัวเองที่ส่งเสริมพลังใจ เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังในการควบคุมสถานการณ์ และสามารถรับมือกับทุกๆความท้าทายได้ นอกจากนี้การพูดกับตัวเองในทางบวกยังสามารถช่วยปรับปรุงความมั่นคงทางอารมณ์ มันทำให้เรารู้จักการรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การพูดกับตัวเองว่า ฉันจะทำดีที่สุดในทุกสถานการณ์ จะช่วยให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง และไม่หลุดออกจากการควบคุม เมื่อเผชิญกับความเครียดหรือความวิตกกังวล การฝึกพูดกับตัวเองในทางบวกในทุกๆวันจะค่อยๆสร้างพลังภายในที่เข้มแข็ง ทำให้เรามีความมั่นใจในการตัดสินใจ และรู้สึกว่าเราสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในทัศนคติ และพฤติกรรมของเรา โดยไม่รู้ตัวเราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น และมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง และพูดกับตัวเองในทางที่ดี เราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ และสร้างผลกระทบในแง่ดีให้กับโลก การพูดกับตัวเองในเชิงบวกไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่เคยมีปัญหาหรืออุปสรรค แต่หมายความว่าเรามีความสามารถในการรับมือ และผ่านพ้นมันไปได้ การพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่เติมเต็ม และสร้างแรงบันดาลใจ จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ และทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความสำเร็จ การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มพูนความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเราพูดกับตัวเองในทางที่สร้างสรรค์และส่งเสริม เราจะเริ่มเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะแข่งขันกับผู้อื่น หรือเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ความมั่นใจจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าโดยไม่กลัวการล้มเหลว เมื่อเรามีความมั่นใจในการตัดสินใจ และความสามารถของตัวเอง เราจะรู้สึกกล้าได้กล้าเสียในการทำสิ่งใหม่ๆ และท้าทายตัวเองให้เก่งขึ้น การพูดกับตัวเองที่มีพลังจะทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการเรียนรู้ เมื่อเกิดความผิดพลาด เราจะไม่มองมันเป็นความล้มเหลว แต่เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และปรับปรุงในครั้งถัดไป คำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและการยอมรับในตัวเอง เช่นฉันสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือฉันเป็นคนที่มีความสามารถ จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อในตัวเอง และให้กำลังใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยให้เราสามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นได้ เมื่อเราพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ หรือฉันจะพยายามให้ดีที่สุด มันจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จ และสามารถมองเห็นโอกาสที่รอเราอยู่แม้ จะมีอุปสรรคข้างหน้า การใช้คำพูดที่เป็นบวกในการตั้งเป้าหมาย จะทำให้เราไม่กลัวที่จะตั้งความหวัง และฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คำพูดที่บวกจะเป็นการกระตุ้นพลังภายในให้เรามีกำลังใจในการลงมือทำ สิ่งสำคัญคือการทำให้คำพูดเหล่านี้กลายเป็นพฤติกรรม และวิธีคิดในชีวิตประจำวัน เมื่อเราพูดกับตัวเองในทางบวกทุกวันมันจะกลายเป็นนิสัยที่ฝังลึกในตัวเรา และช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีในการรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การพูดกับตัวเองในเชิงบวกจะไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเรารู้สึกดีและมั่นใจในตัวเอง เราจะสามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้เช่นกัน เราจะสามารถให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง การพูดกับตัวเองในทางบวก จึงเป็นการสร้างพลังที่ไม่เพียงแต่ช่วยตัวเราเอง แต่ยังสามารถส่งผลดีต่อคนอื่น และโลกโดยรวมได้ ทุกๆวันที่เราพูดกับตัวเองในเชิงบวก จะเป็นการเพิ่มพูนพลังในตัวเรา และช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปได้ การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกาย เมื่อเราพูดกับตัวเองในทางที่ดีและส่งเสริม เราจะรู้สึกผ่อนคลาย และมีพลังมากขึ้น อารมณ์บวกที่เกิดจากการพูดกับตัวเอง จะมีผลต่อระบบประสาท และฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้เราเผชิญกับความเครียด และความวิตกกังวลได้ดีขึ้น คำพูดที่เป็นบวกจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ดีเช่นโดพามีนและเซโรโทนิน ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกมีความสุข และมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ เมื่อเราพูดกับตัวเองในแง่บวก มันก็เหมือนกับการให้พลังบวกแก่ร่างกาย ซึ่งจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี และมีความสามารถในการรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การพูดกับตัวเองในเชิงบวกยังมีผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง และพูดกับตัวเองในทางที่ดี เราจะสามารถเปิดรับความรัก และการสนับสนุนจากผู้อื่นได้ง่ายขึ้น เราจะมองเห็นความดีในคนรอบข้าง และสามารถให้ความช่วยเหลือกันและกันได้มากขึ้น การพูดกับตัวเองในทางบวกยังช่วยให้เรามีความสงบสุขในชีวิต เมื่อเราเริ่มฝึกพูดกับตัวเองในแง่บวก เราจะเริ่มมีทัศนคติที่ดีต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แม้ในวันที่ลำบากหรือท้าทาย เราจะสามารถหาความหมายจากสิ่งที่เกิดขึ้นและเรียนรู้จากมัน มันจะช่วยให้เรามีความสุขในทุกๆวันแม้ จะเผชิญกับอุปสรรค และในที่สุดเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เกิดจากการพูดกับตัวเองในทางบวก เราจะเริ่มรับรู้ถึงโอกาสที่มีอยู่รอบตัวเรา และใช้พลังในการเผชิญกับชีวิตอย่างมั่นใจ การพูดกับตัวเองในทางที่ดีจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงตัวเราเอง แต่ยังเป็นการส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้าง และทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด การพูดกับตัวเองอย่างมีพลังจะช่วยให้เราผ่านทุกๆ ช่วงเวลาของชีวิตไปได้อย่างมั่นคง